And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับผมเชื่อว่าวันนี้หลายคนก็กำลังรอข่าวสารอยู่ข้าวสารนะครับข้าวสารหอมมะลิอยู่นะครับผมว่าจะมีแพ็คอะไรหรือกิจกรรมอะไรหรือมีข่าวอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ลงคลิปไปเนาะ รออยู่เหมือนกันครับผมก็รออยู่เหมือนกันนะครับรอข้อมูลที่เป็นทางการนะครับผมก็ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับผมมีแพ็คใหม่มานะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหม่มาด้วยมีประกาศใหม่เพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับผมอ่ะเอาอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคาริดูคูลิบารีนะครับผมการ์ดที่รูปไม่ตรงนะครับตอนนี้พี่โคปรับให้ตรงแล้วนะครับใครที่แลกคูลิบารีที่ใช้ดราก้อนบอลแลกเก็บไว้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับวันนี้นะฮะรูปจะหล่อหรือเปล่านะครับผม <laughs> ทำให้ทำให้ทีหลังนี่ต้องหล่อกับเพื่อนหน่อยนะครับคาริดูคูลิบารีการ์ดไอไลท์นะครับปรับให้แล้วแล้วก็ข่าวดีสำหรับ Epic เนมาเอ้ยไม่ใช่ Epic เด Big Time เนมานะครับผม Acceleration Burst นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิลามินยาเมานี่หว่านึกว่าเนมานะเนี่ยข่าวนี้ของยาเมาผมก็ดีใจนึกว่าปรับท่าดีใจให้แล้วนะครับเขาบอกว่าเขาค้นพบว่าเอ่อ Epic ของลามินยาเมาแพ็คล่าสุดนะฮะ Acceleration Burst นะครับผมไม่สามารถใช้ท่าดีใจพิเศษเฮ้ยทำไมเขียนอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้คือมันเหมือนกับเนมาเลยนะเว้ยคือตอนแรกอะตอนแรกอะคือพี่โคเขาประกาศไว้เนมา Big Time โอเคเนมา Big Time เนี่ยควรจะต้องมีท่าดีใจพิเศษใช่ปะหรือว่าเราเรียกว่าเขาเรียกว่า memorable celebration นะครับผมก็คือท่าดีใจที่น่าจดจำนะครับในความทรงจำอันนั้นนะครับผมซึ่งของเนมาเป็น Big Time มันไม่มีมันเป็นท่าดีใจพิเศษเออท่าดีใจปกติแบบว่าเดินแล้วก็ไปแบบอย่างเงี้ยกับเพื่อนใช่ปะแต่ทีเนี้ยคือพฤหัสที่แล้วเขาประกาศว่าจะแก้ไขให้เนมา Big Time เนี่ยมีท่าดีใจพิเศษใช่ปะนะครับก็คงเป็นท่าดีใจเดียวกับเมสซี่ที่วิ่งไปกอดคอสามคนนั่นแหละนะเพราะว่าแมตช์ที่มาที่ไปเดียวกันนะครับแต่ว่าสำหรับยาเมาเนี่ยมันเป็น Epic ซึ่งปกติแล้ว Epic หลายๆคนเนี่ยจะไม่มีท่าดีใจพิเศษนะครับและวันนี้ประกาศเพิ่มเติมสำหรับลามินยาเมานะครับผมการ์ด Epic นะฮะเขาบอกว่าจะทำการอัปเดตให้เหมือนกันนะครับผมใน major update ครั้งหน้านะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเนี่ยไม่ได้บอกวันที่นะฮะไม่ได้บอกวันที่นะครับก็คงทำพร้อมๆกับเนมานะครับเออมีท่าดีใจพิเศษให้เหมือนกันนะครับผมสำหรับลามินยาเมาร่าง Epic แพ็คที่แล้วนะครับล่าสุดนะเออเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะอัพวันนี้เลยหรือเปล่าไม่ได้บอกวันที่ก็คงยังไม่ได้วันนี้นะก็คือมันเป็น part partner ใหม่อะเนาะไหนๆก็เป็น partner ใหม่ถึงแม้จะเป็น Epic ก็ตามก็ทำท่าดีใจให้ประมาณนั้น Epic บางคนก็มีท่าดีใจพิเศษให้เหมือนกันนะครับแต่มันไม่มีสัญลักษณ์สัญลักษณ์ในการ์ดนะครับผมว่าเป็นท่าดีใจพิเศษนะครับแต่เราต้องเอ่อเล่นเองแล้วก็เห็นเองนะฮะอ่ะอันนั้นคือประกาศของลามินยาเมานะครับแต่ยังไม่บอกนะครับว่าจะอัปเดตให้วันไหนนะครับผมบอกว่า major update ครั้งหน้าโอ้โหประกาศเพียบเลยครับทุกคนเดี๋ยวไล่ดูกันนะนี่ครับมาแล้วครับครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี Bayern Munich นะครับอ่าที่หลายคนคาดการณ์กันนะครับผมก็เป็นไปตามนั้นนะครับผมมีแคมเปญของ Bayern Munich มาใหม่ด้วยวันนี้นะครับของรางวัลนะฮะก็เดี๋ยวผมดูทองก่อนเลยก่อนอื่นมีทองป่าวะเนี่ยอันนี้จะเป็นแคมเปญนะครับผมแคมเปญอ้าวไม่มีทองเหรอวะเฮ้ย ไม่มีทองมีแค่อวตารเซต badges ก็คือโล่นะครับผมเสื้อแข่งแล้วก็ artwork gallery ภาพตัดต่ออะภาพจิ๊กซอว์แค่นี้เองเหรอ ไม่มีไอเทมที่ไปใช้งานได้เลยเหรอ แบบว่าพวก G พง จี พี ไอเทมเพิ่ม skill อะไรก็ไม่มี โอ้ตายแล้ว ตอนแรกคาดหวังว่าเออไหนวะทองอยู่ไหนวะแม้อย่าว่าแต่ทองเลยฮะแม้กระทั่ง G พง จี พี ไอเทมต่างๆไม่มีเลยฮะของรางวัลมีแค่นี้นะครับอวตารโล่เสื้อแข่งจิ๊กซอว์โถอภิโทอภิถังกระมังตั้งเดโอ้อันแต่แต่อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอนหายใจไปนะครับอย่าเพิ่งหงุดหงิดไปนะครับผมเพราะมันมีหลายอีเวนต์นะฮะนี่คือเป็นแคมเปญนะครับผมเดี๋ยวไล่ดูกันนะครับแล้วก็แพ็คครับผมนี่ Bayern Munich ครับผมแพ็ค epic มาฟิลิปรามฟิลิปรามร่างกลางรับนะครับผมฟิลิปรามมาพร้อมกับร่างกลางรับนะครับผมมาพร้อมกับ skill พิเศษอย่าง Fortress ป้อมปราการนะครับแล้วก็ Giovanni Elber ครับผมกับ skill พิเศษ Phenomenal Finishing นะครับผมและอีกคนหนึ่งก็คือดานิเอลฟันบุยเตนเนยรู้หรือเปล่าสามตัวนี้ผมอยากได้ตัวไหนมากที่สุดอะฟันบุยเตน <laughs> ผมอยากได้ฟันบุยเตนมากที่สุดถึงแม้ว่าค่าพลังเอ่ออาจจะน้อยกว่าหรือว่าเอ่อไม่มี skill พิเศษนะครับแต่เป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดอะรูปร่างสูงใหญ่นะครับผมใช้ร่างหนึ่ง boost อยู่นี่คือตัวที่แบบว่าเปิดแล้วลุ้นฟรีนะครับผมอย่างดีเลยอย่างแจ่มเลยนะครับอืมหลายคนโน่นคาดการณ์กันแบบว่าอะไรนะเอ่อตำนานบาเยิร์นตัวที่ไม่เคยมีมาก่อนในเกมอย่างเช่นใครอะโอลิเวอร์เบียลโฮป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดเอ่อนักเตะที่มีอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนการ์ดใหม่นะครับผมก็เป็นบาเยิร์นสามตัวนี้อ๋อแล้วก็รวมถึงฟานเบคเคนบาวเออร์ด้วยนะครับหลายคนก็อยากให้เบคเคนบาวเออร์มาสรุปก็คือไม่มานะครับผมก็มีแค่นี้นะครับแล้วฟิลิปลามนี่เป็นร่างกลางรับด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเหมาะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันครับตอนรีวิวนะฮะเอลแบร์ก็เป็นกองหน้าที่เอ่ออาจจะดูเหมือนเหมือนจะดีนะครับผมแต่ก็อยู่ในดีกับระดับกลางๆแต่ไม่ถึงกับแบบเป็นตัวแบบเล่นเล่นเล่นง่ายหรือตัว meta นะเป็นตัว super sub ซะมากกว่าเนาะเอลแบร์นะเอาไปใส่ super sub นะครับผมแต่ไม่รู้สิอาจจะแอบหงอยๆนิดนึงนะแพ็คนี้นะครับอ่าถ้าถ้าดูแบบเผินๆนะแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องลองเล่นจริงๆก่อนนะครับอันนี้อาจจะพูดแค่แบบความรู้สึกได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องลองเล่นลองรีวิวนะครับเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับผมโอเคขอดู teaser หน่อยดิเผื่อมีจังหวะที่บ่งบอกว่านักเตะคนนี้เก่งนะครับผมนะที่มาที่ไปเป็นยังไงเริ่มที่ฟิลิปลามก่อนนะครับผมกับร่างกลางรับนะครับเป็นจังหวะการเสียบสกัดการบัญชาการกองกลางนะครับผมแล้วก็มีการเสียบสไลด์ด้วยแสดงว่า stat อาจจะเน้นที่เกมรับนะครับเพราะว่า skill พิเศษก็เป็น Fortress ด้วยนะครับแล้ว passing เป็นยังไงจะเหมือนกับคิมมิกหรือเปล่านะสไตล์เป็นอะไรเรายังไม่เห็นนะครับเออจะเป็นสไตล์ orchestrator หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับหรือเป็น anchorman หรือยังไงส่วนเอลแบร์นะครับก็เป็นจังหวะ half volley ลูกนี้นะครับด้วยเท้าซ้ายนะครับก็มาพร้อมกับ skill พิเศษคือกองหน้า ซี เอฟ มันอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนะครับถ้าเป็นตัวจบสกอร์หมายเลขเก้าตัวจบสกอร์ก็เป็นแบบนั้นแหละนะนะครับส่วนตัวที่ผมสนใจมากสุดคือฟานบุยเตนเว้ยฟานบุยเตนตัวนี้นะครับผมตัวเบิ่มเทิมนะแขนยาวสูงยาวเข่าดีถึงแม้ว่าจะไม่มี skill พิเศษนะครับแต่ต้องลุ้นว่าที่ stat นะครับ stat จะสวยเหมือนกับตอนการ์ดหนึ่ง boost หรือเปล่านะครับอันนี้สอง boost นะครับอืม นี่ฮะเป็นจังหวะโขกสกัดนะครับอ่าไฮไลท์เป็นจังหวะเฮ้ยมงทำประตูด้วยนี่หว่าเออเติมขึ้นมาทำประตูด้วยนะครับผมเอออ่านี่ก็เป็น teaser ของทั้งสามตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเล่นออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับแพ็ค Epic Bayern Munich วันนี้นะครับมีอะไรอีกหรือเปล่าเกมจะเปิดแล้วมั้งอ่ามี Epic ของ J League ด้วยนะครับสองตัวนะฮะก็คือนาโอกิมัตสุดะนะครับผมเซนเตอร์แบ็กนะครับอย่างเท่เลยทรงผมมาพร้อมกับ skill Fortress ด้วยนะครับแล้วก็อิสโตสตอยคอฟนะครับผมร่างแบบว่าช่วงปลายแล้วนะครับมีทุ้มๆนิดนึงกับตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับผม Epic J League ในนี้จะมีสองคนนะครับผมกับสิบไฮไลท์แปดสิบแปด standard นะครับผมก็แสดงว่าในแพ็คนี้จะมีหนึ่งร้อยตัวนะครับก็ตามคอนเซปต์ของการ์ด Epic J League หรือว่า Showtime ก็จะมีหนึ่งร้อยตัวในแพ็คนะครับผมมีให้เปิดกันสำหรับสาย J League นะครับมีอะไรอีกหรือเปล่าเพ่มีแค่นี้เหรอเดี๋ยวอีเวนต์เดี๋ยวนะอีเวนต์ของบาเยิร์นมีแค่นี้จริงๆเหรอเฮ้ยไม่มีทองเลยเหรอเอาจริงดิเฮ้ยไม่มีทองจริงๆนะเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีแล้วการ์ดไฮไลท์แจกเปล่าถามหน่อยเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งขอย้อนดูแป๊บหนึ่งนะ reward นะครับอะไรวะน่ะโอ้โหมันไม่มีโอ้ยไม่มีไม่มีแม้กระทั่งนักเตะเหรอวะการ์ดไฮไลท์ก็ไม่มีด้วยครับทุกคนของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับอันนี้ชิ้นส่วนก็คือชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะครับผมสามชิ้นโล่นะครับโล่หนึ่งชิ้นนะครับผมชุดแข่ง Bayern Munich ครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ชุดแข่ง Bayern Munich ฤดูกาลยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเอ่อชุดแข่งที่หนึ่งนะครับหนึ่งชิ้นเอาไปเพื่ออะไรวะในเกมก็มีให้เลือกไม่ใช่เหรอฤดูกาลยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็เป็นฤดูกาลปัจจุบันไม่ใช่เหรอแล้วเขาจะให้เสื้อมาทำไมอะในเมื่อถ้าเราเกิดเราเลือกโมเดลเป็นเป็นบาเยิร์นมันก็เป็นเสื้อบาเยิร์นชุดแข่งที่หนึ่งอยู่แล้วอะหรือว่าสมมติว่าเราเลือกโลโก้โมเดลแมนยูแล้วเราไปใช้เสื้อของบาเยิร์นอย่างนี้อย่างนี้เหรอเอาไว้เพื่ออย่างนั้นเหรอหรือว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเผื่อฤดูกาลหน้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรเงี้ยเออจะได้เอาเอาเสื้อแข่งของฤดูกาลนี้มาใช้เงี้ยโอ้โหมันเกินไปแล้ว <laughs> เนี่ยชุดแข่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้โมเดลโลโก้ของบาเยิร์นเราก็เราก็ใช้ชุดแข่งนี้อยู่แล้วใช่ปะแต่เนี่ยคือเขาให้มาด้วยเขาแถมมาแบบว่าให้เราไปเปลี่ยนแสดงว่าถ้าเราใช้โลโก้อื่นนะครับเราใช้โมเดลอื่นแล้วเราก็มาเปลี่ยนระหว่างแข่งเอ้ยตอนแข่งอ่ะก่อนแข่งอ่ะเป็นเสื้อบาเยิร์นประมาณนั้นนะครับเอออะไรวะเอออันนี้ถ้าผมผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับนี่ผมก็ดูตามข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ real ๆไปเลยนะฮะไม่มีนะครับไม่มีแม้กระทั่งการ์ดไฮไลท์นะครับเออแล้วก็มีแคมเปญไอมีอีเวนต์เนี่ยไอ Epic ของบาเยิร์นสามคนเมื่อกี้นี้นะแค่นั้นนะครับที่เปิดอะแล้วก็ชุดแข่งชุดที่สองเออมีชุดแข่งชุดที่สองของบาเยิร์นด้วยฤดูกาลปัจจุบันเอาไปเพื่อทำไม <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแค่เนี้ยทองเทิงไม่มีเลยทองหยองไม่มีเลยเหรอนี่ผมตาลายหรือว่าไงผมมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยไม่มีแล้วทุกคนโอ้โหไอ้ตายดิพักพวก <laughs> ไอ้ตายเนี่ยพักพวก แคมเปญเก่าอันนี้ยังมียังพอมีทองให้บ้างนะเนี่ยเออหนึ่งร้อยทองอะไรอย่างงี้นะครับเออนี่อันนี้อันเก่ายังยังมีทองให้บ้างแต่อันใหม่นี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีไม่มีทองให้นะครับทุกคนโอ้เหงาหงอยมากครับอีเวนต์แคมเปญนะครับผมเฮ้ แต่อย่างไรก็ตามครับอีเวนต์ปกตินะครับผมเอ่อพวกอีเวนต์เก็บทองนะครับก็ยังคงมีปกตินั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นแคมเปญ Objective ที่ทำไปทำภารกิจแล้วได้ทองเพิ่มมันไม่มีนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับอืมน่าเสียดาย โอเคครับก็ต้องตามนั้นแหละครับผมนะตอนที่อัดคลิปอยู่นี้เนี่ยเกมยังไม่เปิดนะครับหวังว่าเดี๋ยวเกมเปิดแล้วเจอกันอีกทีนึงในเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดตามล่า Epic Bayern กันแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับก็เป็นยังไงนะครับแต่มันอาจจะมีอะไรนอกเหนือจากที่ประกาศบนหน้าเว็บนะครับผมอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมที่พี่โคอาจจะไม่ได้ประกาศบนหน้าเว็บเข้าไปในเกมแล้วเห็นเลยนะครับอย่างเช่นอีเวนต์บางอย่างนะครับแพ็คบางอย่างเราอาจจะเห็นในเกมทีเดียวเลยนะครับส่วน Player of the Week การ์ดเขียวการ์ดม่วงนี่เราก็รีวิวไปแล้วเราคาดการณ์กันไปแล้วนะครับจากภาพเปิดเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันเกมเปิดนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับลำเยี่ยมเมา